นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง คนทำกรรมอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมอย่างนั้น บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบาปกรรมแม้เล็กน้อย บาปกรรมนั้น ก็นำเขาไปนรกได้ ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบาปกรรมเพียงเล็กน้อยอย่างเดียวกัน บาปกรรมนั้น ให้ผลในปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย ใครพึงกล่าวว่า คนทำกรรมอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็มีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่า คนทำกรรม อันจะพึงให้ผลอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ก็ย่อมปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยที่บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลในปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลชนิดไร ทำแล้วบาปกรรมนั้นจึงนำเขาไปนรกได้ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายมิได้อบรม มีศีลมิได้อบรม มีจิตมิได้อบรม มีปัญญามิได้อบรม มีคุณความดีน้อย เป็นอัปปาตุมะ ผู้มีใจคับแคบใจหยาบ เป็นอัปปะทุกขวิหารี มีปกติอยู่เป็นทุกข์ด้วยเหตุเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดนี้ ทำแล้วบาปกรรมนั้น ย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลชนิดไรทำแล้ว กรรมนั้นจึงเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายมีศีลมีจิต มีปัญญาได้อบรมแล้ว มีคุณความดีมากเป็นมหาตมะ ผู้มีใจกว้างขวางเป็นอัปปมาณวิหารี มีปกติอยู่ด้วยธรรมอันหาประมาณมิได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลชนิดนี้ทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษใส่เกลือ ลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งก้อน เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำอันน้อยในถ้วยน้ำนั้น จะกลายเป็นน้ำเค็ม ไม่น่าดื่มไป เพราะเกลือก้อนนั้นใช่ไหม เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า เพราะเหตุว่า น้ำในถ้วยน้ำนั้นมีน้อย มันจึงเค็มได้ เพราะเกลือก้อนนั้นพระเจ้าข้า เปรียบเหมือนบุรุษใส่เกลือก้อนขนาดเดียวกันนั้น ลงไปในแม่น้ำคงคา เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำในแม่น้ำคงคานั้น จะกลายเป็นน้ำเค็ม ดื่มไม่ได้ เพราะเกลือก้อนนั้นหรือ หาไม่ได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า เพราะเหตุว่า น้ำในแม่น้ำคงคามีมาก น้ำนั้นจึงไม่เค็ม เพราะเกลือก้อนนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย อย่าได้เป็นผู้ชอบพยากรณ์บุคคลอื่น ดูก่อนอานนท์ เพราะกระแสแห่งธรรม ย่อมถูกต้องบุคคล ใครเล่าจะพึงรู้เหตุนั้นได้ นอกจากตถาคต อานนท์ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลาย อย่าได้เป็นผู้ชอบประมาณในบุคคล หรืออย่าได้ถือประมาณในบุคคล เพราะผู้ถือประมาณในบุคคล ย่อมทำลายคุณวิเศษของตน เราหรือผู้ที่เหมือนเรา พึงถือประมาณในบุคคลได้ สาธุ